ระหว่าง Honda Accord ตัวธรรมดากับตัว Minor Change สำหรับ Hybrid ตัวท็อปเนี่ย คันไหนจะคุ้มค่ากว่ากันวันนี้มุกจะพาไปดู แรกนะคะเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นตัว Generation ที่ สิบ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลย จุดเด่นของคันนี้คือซื้อตอนนี้เนี่ยได้ในราคาที่soft กว่ามากๆนะคะ แถมออปชันเนี่ยก็ได้ครบครันไม่แพ้กว่าตัว Minor Change เลย คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยผ่อนสบายมากๆ ส่วนอีกคันหนึ่งนะคะจะเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี เอช วี Tech ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นการปรับโฉม Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บอกตามตรงว่าสำหรับการ Minor Change ของ Accord รุ่นนี้เนี่ยมีการปรับเพิ่มเติมมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คันนี้ไมล์อยู่แค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาจะห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท แต่จุดที่ได้เพิ่มเติมมานะคะ นั่นคือฟังก์ชันของตัวระบบฟอกอากาศ Plasma Cutter ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศเมืองไทยในตอนนี้นั่นเอง ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าการันตีสวยทั้งสองคันกันเลยขึ้นอยู่กับว่าคันไหนจะตอบโจทย์ชีวิตคุณมากกว่า
คันเลย
ใครที่สนใจนะคะทั้งสองคันนี้หรือว่าจะเป็นคันไหนก็สามารถแคปไว้และทักแชทหรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ